อ้าว
นี่
โดนเรียกปุ๊บอารมณ์ดีเลย
เฮ้ยอย่าทักดิมึงอะทักทำไมวะ
อุ้ยอ้วนปวดฉี่อยู่อย่าตี
<laughs> กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยนี่พอโดน
เล่นกับมันเล่นไปแม่งแบบ มึงดูดิสภาพตัวปิงอีดอกใครเขาอยากเล่นด้วย
สล็อตเคส
ตีเหมือนตีเหมือนเหมือนเห็นมึงเห็นไอ้บาสพิมพ์ปะเหมือนตีบอทอ่ะ <laughs>
แต่ตัว อืม อืมแต่ตัวปิงโดนกูนะโดนกูเละเลย มีหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งกูมีสามแพ้มีสองไอ้เหี้ยจะกระโดดหนีกูโดนกูเมย์
อืม
บอกบอกพี่มาริ
ควายจัด
เอาผ่านมารับฉันได้โปรด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อยู่แลนฟ้า
วิ่งอยู่แป๊บนึง
เหี้ย
แป๊บนึงวิ่งอยู่ เหี้ยอยู่แม่งกลางถนนนะ โอ้ยสัตว์เลยเปิดของมาโล่งอ่ะ
คนกำลังอ่านการ์ตูนใกล้จบเลยไอ้เหี้ยบังอาจมากสกัดดาวยั่วกู
แป๊บนึงกำลังกำลังจะถึง
คุยมันแบบจบไปเป็น เอาแบบที่แบบว่าเราไม่ได้ยอมเลย
โอ้
อย่าลืมเข้าวงกันด้วยนะ
ย ไม่เข้า คุยนอกรั้วมีแล้วแหละ
พี่มาลีหนูอยู่แลนฟ้า
แลนขาวอ่ะ
เข้าไปได้
เดี๋ยวหนูกับเว้นขับรถไปแล้ว
โลหูดับปะ
เบิกเอาผาดไปนะพี่
หูดับปะหูดับปะ หูดับปะหูดับปะ
ไม่ดับไม่ดับ
มาที่บอกให้ไปเจอกันที่นู่นเลย
โอเคได้
โอเค
พูดง่วงไงขออนุญาตไม่พูดอะไรนะมาอัดโกโปรเฉย
เออให้มันจบจบไปมารีจะได้เป็นแม่ค้าอย่างสงบสุข เดี๋ยวไม่มีลูกค้าไอ้เหี้ย
<laughs>
ด่ามันเลยเดี๋ยวไม่มีลูกค้า
เหี้ยไปเล่นวัดอยู่มากูกลับมานี่เพกวิ่งหกสิบใช่ไหมเนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย
กูว่าใช่ไหมเนี่ย
มันใช่ไหมเนี่ย
ไงหมายถึงมึงเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่ไหมเนี่ยไม่มันเรียกกูตอนตีหนึ่งสี่สิบเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ๆ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
มันปิดลับหลักฐานแล้วมันก็เลยเรียกมั้งกูว่า
แต่มันไม่กล้าคิดว่ากูไม่อยู่บ้างอะ ไอ้เหี้ย
มึงก็ต้องอยู่ตลอดสิ
สภาพ โอ้ยเหี้ย
อ้าว
ชีวิตไม่ได้อินเกมขนาดนั้น
อันนี้ผิดที่กูหรือผิดที่มันเนี่ย ไม่อากินจะไปแล้วอยู่แล้วเนี่ยจะปิดคอมแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่นายเข้าดิสมาพอดีเลยว่าเห็นยังอะไรวะ
จริงๆเออ
เออนี่มันโดนปรับแล้วเว้ยมันโดนปรับแล้วเว้ยมึงดูไอเลนเริ่มประกาศแล้ว
เออ
โอ้ย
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 ขออนุญาตไม่พูดอะไรเลยนะกูมาอัดให้ทุกคนดูเฉยๆทุกคนจะได้ไม่ตกข่าวกัน
โอ
แรมโอเวอร์ติง้กิ้งผิดกฎประเทศข้อที่ยี่สิบเก้าใช้อีโมด
เออ
ห้าแสน
โอ้ยเหี้ย
ใช่เหรออีโมโดนห้าแสนอีโมไม่โดนล้านหนึ่งวะ
เออ
มึงดูไอ้ที่ที่เขาไอ้นี่ไว้หนึ่งสองสามสี่
แต่จำ
ห้าหก หกมั้งที่เราแจ้งมันอะที่ที่มันเขียนนาฬิกาทรายนะ
ได้ได้หกอันนะ
แล้วก็ติ๊กถูกหนึ่ง
ก็ในกระไทยก็น่าจะคือรอน่าจะคือรอประกาศปะ
อีโมด
อืม
คิดว่ามันมันน่าจะแบบค่อยๆแบบเหมือนปรับไปเรื่อยๆอ่ะแบบ อาจจะแบบค่อย
ไหนพี่ไหนพี่ไม่รีอยู่ไหน
ทีละอันทีละ
พี่วันนี้อยู่ไหนพี่
สภาจะถึงละ
โอเคพี่หนู
เสียงพี่มะลิดูง่วงไอ้เหี้ย
อืม
กูก็ง่วงตอนนี้อังจริง
เล่นไป
ไปนะ จะตาย
เดี๋ยวกูเซ็งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปคุยด้วย
อ้าวอีสัสโอ้โหมันแจ้งกูชัวร์ พี่นายมันแจ้งพวกกูชัวร์เลย
อืม ทำไมอ่ะ
เดินเข้าไปใกล้ๆเมื่อกี้มัน
มันไล่เลย
ไอ้เฮียเลนบอกว่าเดี๋ยวผมไปคุยด้วยแล้วบอกเรื่องอะไรนะครับกูรู้เลยแจ้งกูแน่ ชัวร์ร้อยไม่แจ้งพวกกูแน่
อืม
ไอเลนแม่งถามฝั่งนู้นว่าแบบว่าอะไรนะครับ แบบเอ้ยแบบถามอะไรเรื่องอะไรสักครับหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย แจ้งกูแน่นอนไอ้เหี้ย ไม่เย็ด กูก็คิดอยู่ว่ามันจะเอากูกับ overthinking มายืนคุยกันอีกเหรอวะกูก็คิดว่าไม่น่า
อ่าทำไมอ่ะมันเรียกแกไปทำไม
ไม่ใช่หมายถึง ไม่หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าวิ่งตอนแรกวิ่งเข้าไปแล้วเขาบอกว่าแยกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยด้วย ตอนแรกก็นึกว่าจะให้ยืนคุยชนหน้ากันเหมือนเดิมว่าชนหน้ากันไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ก็ไม่ได้นะ
เออใช่
หัวพี่วันนี้ยืนหันหันหลังให้อยู่อะตอนเนี้ยไม่อยากเห็นหน้า <laughs> มีเอเว่น
เอ้าได้ละกินเอาไป
ใครได้
มาลี
พี่มารีนะโอ้โหยืมมาตั้งนาน
อืม
อ้าวไม่ได้ สี่ร้อยไม่น่าได้เลยอุ้ยชื่อตัวมันวาง
มาแล้ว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 ไอเว่น
ผมเคลียร์ฝั่งนู้นเสร็จละค่าปรับครับปรับ ทางเรามั้งนะ
ครับ
ของเราโดนทั้งหมด สองเอ็ม เหมือนกัน มีคนหนึ่งตัวปิงเขาเอามาให้ดูว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่
ฮะ
ใครเหรอครับ
เหมือนจะเป็นหัวฟ้าครับ
หัวฟ้า
ใช่ตอนแรก
วางไม่อยู่เลย
ไอเจ
ผมก็บอกเขาว่าจะเจ้ากันไป แต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับ มันก็
ใครวะ
เขาบอกว่างั้นก็ปรับเลย
ไอเจ
เจ
ก็ได้ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเอาคนที่จะปิงฝั่งนู้นมาเหมือนกันมาปรับเหมือนกัน แล้วก็มีคนหนึ่งที่หลุดด่าเกินเจ็ดสิบไปอะมาริ
หัวฟ้า
ตรงนี้ก็โดนเหมือนกันนะ เป็นหัวดำผ้าคลุมดำครับ ที่
หัวดำ
ทะเลทราย ของเขาตรงนี้ผมชี้แจงเรื่องค่าปรับของฝั่ง
โอ้
กูนี่หัวดำก็คุมดำ
นู้นก่อนนะครับหัวแดงโดน สองจุดห้า สองจุดสาม เอ็ม ใบเหลืองหนึ่งใบ
อุ้ย
หัวเขียวห้าแสน
อุ้ย
หัวดำชมพูอีกหนึ่งล้านนะครับ ตรงนู้นฝั่งนู้นโดนรวมๆกันก็ประมาณสี่ล้านกว่าๆครับแล้วก็ใบเหลืองหนึ่งใบ
เย็ดแม่
โหมันโดนใบเหลือง
ตรงนี้ผมรวบรวมหมดแล้ว ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ ส่วนของฝั่งเราก็จะเป็น สองเอ็ม ตรงนี้ผมขอยึดเงินเดิมพันไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะคืนให้ สองเอ็ม ทางเรานะครับ โอเคไหม
ครับ
ได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมจะประกาศโทษไปเลยนะครับ ไล่ทีละคนเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาต ไป ฝั่งนู้นก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะไปก่อน
โอเคได้ครับ
เอา
เดี๋ยวผมเอาเงินให้ครับ
ได้ครับ
เฮ้ยพี่มเลย แล้วอย่างเงี้ยที่ไอเซตัวปิงเงี้ยเราแย้งได้ปะ
ไม่น่า ไม่น่าได้ปะไม่รู้
ไม่รู้
ทำไมไม่เราเราไม่มีสิทธิ์ได้แย้งเลยเหรอเงี้ยคืออะไร ไม่คือเขามองภาพชัด
ไม่มันก็ไม่ได้แย้งเหมือนกันถ้าปิงอ่ะ
ทำไมโดนแลนเลย
ไม่ใช่ไม่โดนไอเซตัวปิง
เซโดนตัวปิง
แย้งไม่ได้เหรอ
เราโดน
แย้งไม่ได้เหรอถ้าเรามี overlay นะเว้ยเราแย้งไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
มึงก็ถามเขาดิถ้าเขามา
โอเค
ปิงยังไงขอดูหน่อย
อืมมันปิงที่ฝั่งมันหรือเปล่า
ปิง ปิงหรือวาร์ป
นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอใหม่ที
เออลองดูลองดูแก
เพราะว่าฝั่งเราอัดหมดเลยไง
ขอดูไอ้ฝั่ง ขอขอดูไอ้ฝั่งคนแจ้งอะว่ามันปิงเท่าไหร่
อีแจ๊ดโดนใบเหลืองนะครับทุกคน
ใช่เหรอเรื่องอะไรอะ
เออ
ไม่ไม่ที่บอกว่าโดนใบเหลืองใบหนึ่งอะอันนั้นฝั่งมันหรือฝั่งเรา
ฝั่งมัน หัวแดงเขาบอกอยู่ว่าฝั่งนู้นอ่ะโดนใบเหลืองหนึ่งใบกับเงินสี่ล้าน
อ๋อเออใช่หัวแดงกับหัวเขียวมั้งมันมีบอกหัวเขียวอยู่หัวเขียวไม่มีฝั่งเราอยู่แล้วเราไม่มีหัวเขียว
เออ อีแจ๊ดโดนไปดิใบเหลืองอ่ะ
ว้ายเฮียมันโดนกันโดนใบเหลืองด้วยกูโดนปรับแค่สองล้านกูไม่เสียด้วยซ้ำ
ไม่ไม่เสียเราไม่เสียแถมเราได้เงินเดินพันด้วยสองล้าน
เพราะว่าไม่ไม่เสียไม่เสียเราได้เงินด้วยซ้
เออ
โอ้ยหนาวตอนเนี้ย
ำว้า ย
แค้นเลยดิ
แอร์เย็น
ว้าย สองล้านเข้ากูว่ากูรับเต็ม กูไม่คืนด้วย
อืมเอาไปเถอะไอ้เหี้ยแค่สองล้าน
ไม่ ไม่เอาเอา
กู
โห
พี่ไม่ได้คิดเลยคิดน้อยแล้วแหละคนอื่นอะ
แค่สอง แค่สองล้านทั้งตัวกูมีสองล้านเจ็ดไม่สองล้านก็ไปซื้อสวัสดิการนี่แหละ
ลองทำ
ไว้ตู้กลางเหมือนเดิม
เออ อืมอืม
เหมือนเดิมนั่นแหละผมไม่เอาไปใช้ส่วนตัว
หนาวตอนนี้
หัวดำผ้าโพกดำใครวะลิศเหรอ
อยู่แล้ว ผ้าโพกดำ ไม่รู้ผ้าโพกไหนถ้าผ้าโพกดำบนหัวก็ก็ผม
มัน มันก็แจ้งเราสุดเหมือนกันค่ะ
หัวดำนะ
หัวดำผ้าโพกดำหัวดำตอนเนี้ยในแฟมเรามี
ไม่ไม่ผ้ามันบักหรือเปล่าไม่ผ้ามันบักหรือเปล่าไงแต่ถ้าผ้าโพกหัวดำมันมีแค่ผมคนเดียวเมื่อวานผมใส่นี่ไงผ้าดำบนหัว
เออประเด็นอะ เออเออใช่ใช่ฮิปฮอปอะ
อาจจะผมเนี่ยแหละ อาจ อาจจะฉันเองอ่ะ
อ๋อที่มึงหลุดบัฟเหรอ
อืม น่าจะใช่เพราะว่ามัน เออน่าจะใช่แหละน่าจะกูเนี่ยแหละ
มันมันไฟตอนมีสติไงตอนพูดอะ
เออ ไม่ถ้าใช้คำว่าผ้าโพกดำอ่ะน่าจะมีผมคนเดียวเพราะว่าวันพี่เบย์ไม่ใส่ดิสไม่ใส่
ไม่งั้นก็ถามดีว่าหลุดบัฟว่าอะไร
พี่พี่
รู้
ถ้าคำ
ไม่ได้ใส่
อยู่แล้ว
มึงก็มึงนั่นแหละ
อยู่แล้ว
ไม่น่าจะผมนี่แหละ ไม่รู้อยู่ว่าคำไหนก็ที่ส่งไง
เออมันมากี่คนอะแก
ที่เอาให้ดูอ่ะเพราะอันนั้นมันชัดมากเว้ย
รัฐสภาตีกันเองเดี๋ยวกูตีให้ดูเลย
มันมากี่คนแก
ไม่ไม่ไอพี่มารีไอช็อตคนช็อตคนอื่นมันเป็นระหว่าง
รัฐสภาถ้าปรับกูกูจะบอกว่าสภาพาทำ
fight เว้ยแต่ไอช็อตผมมันคือเดี่ยวเดี่ยวหนึ่งหนึ่งแบบได้ยินเต็มปากเต็มคำเลย ของคนอื่นมันระหว่าง fight
อ้ำอ้ำอ่ะ
แต่ของผมมันคือแบบผมอยู่แค่สองคนกับมันอะแล้วผมก็ด่าแม่งเลย
อ้ำอ้ำ
แบบมันได้ยินชัดเลยเพราะไม่มีเสียงคนอื่นด้วย
หลุดไปหน่อยอ่ะหลุดไปหน่อยอ่ะก็ปกติเราเล่นเราว่ากันอย่างนี้เป็นประจำ
โอ้เฮียฝั่งมันจะไปนอนฝั่งกูจะไปนอนบ้างได้ไหมตอนนี้ มาละ
ไอดีอะไรเดี๋ยวผมโอนให้
สี่เจ็ดหกครับ
ตรงนี้จะได้คืนแค่ สองเอ็ม นะครับเพราะว่าโดนปรับไปสองเอ็ม
แกมันมากี่คนอะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคครับ
มาสามมาสาม
คุณเซเว่น
พี่มาลิ
พี่ครับแล้วคือไอเนี่ยพี่ไอที่โดนตัวปิงหัวฟ้าอันนี้คือผมแย้งไม่ได้ใช่ไหม
ไปเอ เอฟ เค ป่ะพี่
พวกผมแย้งไม่ได้ใช่ไหม
แย้งยากมากครับเพราะเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกอ่ะ <laughs> เขาภาพเขาค้างไปเลยแบบ นิ่งไปเลยครับแล้วก็มีวาร์ปไปหน่อยหนึ่งด้วย
อ๋อไม่แต่ไอเนี่ยมัน่พวกผมมันมี
ใช
overlay ไง
ใช่ถ้าเกิดเราจะแย้งตรงนี้มันค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งเลยตรงนี้ผมนายกเขาก็ตัดสินว่ามันเป็นปิงจริงๆก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับตามหน้างาน
โอเคครับ
แต่ตรงนี้ผมคืนสินเดิมพันให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะได้ประกาศโทษทีละคนเลยนะครับทีละฝั่งเลย
โอเคครับโอเคครับ
พี่มาลิไปแลนด์กลางวะ
ตอนนี้ที่ผมจะขาดอยู่
เฮ้ยเงียบ
ตอนนี้ผมจะขาดอยู่เหลือก็แค่ว่าหัวแดงของฝั่งเขาที่จะโดน สองจุดสาม เอ็ม เขาจะมาติดต่อพรุ่งนี้ก็เขาโดนเหลืองแน่นอนตรงนี้ผมประกาศเหลืองให้เขา
โอเคครับก็คือเราเข้ามาใช่ไหมถึงเขาประกาศ
เออเหลืองอ่ะผมประกาศไปเลยครับแต่เรื่องค่าปรับอาจจะต้องรอเขามาก่อน
อ๋อ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับมาลียังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวช่วงนี้อาจจะมีตีนไปหาบ่อยๆ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับไม่ตอบโต้ก็คือไม่ตอบโต้นะ
มึงลองถามดิอันนี้คือจบ
เตรียมพร้อมรับแล้วครับ
เดี๋ยวพร้อมรับคืออะไร
พร้อมรับทุกสถานการณ์
และครั้งหน้าถ้าเรารู้ว่าเราจะเล่นไม่ดึกตรงนี้ผมแนะนำให้เอาไฟน้อยๆ cooldown น้อยๆนะครับจะได้ไม่ต้องดึกกันจะได้ไม่ลำบากทางเรากับเขาด้วยโอเคไหมครับ
ครับ แต่
ครับสวัสดีครับยังไงผมขอไปเคลียร์เรื่องอื่นก่อนเผื่อจะมีเรื่องมาละเมื่อกี้เห็นแวบๆวิ่งเข้าไปแล้ว
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
พี่มาลีติดรถไปด้วยดิพี่ ง่วงอะ
ครับสวัสดีครับ นอนครับนอนถ้าง่วงอ่ะ
ที่เรื่องที่เตะแย้งไม่ได้ได้ไงวะไอ้สัส ไม่แย้งไม่ได้วะ งงวะ
ฉันลืมฉัน
ไม่แย้งไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันน่าแย้งได้เว้ย
เออมันน่าแย้งได้อะจริงๆ เพราะว่าเรามี overlay ทุกคนเราจะอัด
เหี้ยเตะก็มี overlay แย้งไม่
overlay กันทำไมวะ ถ้าเราแย้งไม่ได้
แต่ตัวเหี้ยเซมันเหี้ยอยู่แหละกูบอกอยู่ไม่แปลกใจหรอก
โอ้ยหนาว แยงได้ปะ
ไม่ได้แม่งแย้ง
พี่มาลีพี่มาลี
เว้ยมึงมาขับดี
เอา
มาส่งไปแลนกลางดิ ไอคนขับรถ
ไว้ขากันไม่ขับเองมั้งวะแม่งเอ้ย
ไปพี่มาลี
เตรียมตัวนะฮะทุกคน
เตรียมตัวโดนตีน
กะออกสภาแล้วเมื่อกี้ กะตอมอตรงนี้เลยง่วงยิบหายเลย
ไม่แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราจะมีตีนเยอะ
โอ้ยมันก็
น่าก็น่าจะพูดพูดพูดไปเรื่อย
เดาเดาไม่ยากหรอก
เดาไม่ยากอะ
แต่ก็ดูดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ยเราแจ้งกันขนาดเนี้ยเราแจ้งกันขนาด
เออ มันดูตรงพูดไปเรื่อย
กูก็ตอบไปเลยกูก็ตอบไปเลยเตรียมพร้อมรับอยู่
เนี้ยดูก็รู้อยู่แล้วล่ะ มาเถอะควายของรอบที่แล้วกูยังไม่ของรอบที่แล้วกูยังไม่หมดเลยเหี้ย
อย่าไปคิดถึงขั้นนั้นเลย
อุ้ยแล้วสรุป
ไม่ได้ใช้เหี้ย
จะสลับสล็อตได้ยังเนี่ย
สรุปมันโดนอะไรบ้างนะ
ไอ้เหี้ยเฟลไม่มาเนี่ยก็เนี่ยก็ดูเนี่ยตามแม่งอ่ะแล้วแม่งบอกเดี๋ยวมาหลังในคืนไหน ไอ้เหี้ยกูไม่ตามแม่งแม่งก็ไม่มา
ถอนรอยก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เสือกเข้ามาเมื่อวานไงเข้ามาทำเหี้ยอะไร
ไม่แกคือตอนเนี้ยมันโดนมันโดน
มันโดนเหลืองสองคนมั้ง
อะไรบ้างอะแก ใช่เหรอ
ไม่พี่ไอเลียอัดไว้ไม่ใช่เหรอ
อืมอ่านไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแชร์ให้ดู
เปิดดิเปิดตอนที่สภามันไล่ไม่ได้ฟังฟังไม่ทัน มันไล่เยอะ
แชร์มาเลยแก
ไม่มันมันไล่แบบไล่สีหัวมันบอกสีหัวนี้โดนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างนั้นนะ
เออ
อืม
บอกสี
แล้วสี
ทุกๆครั้ง
หัวนี้โดน
แดงก็
ที่เหยื่อ
ปรับเท่า
มีแต่มัน
เป็นเด็ก
นี้
คนเดียว
แหม่
สีเท่าสี
อะฝั่งนู้น
มัน
นี้โดนใบเหลืองสี